ถ้าตกทั้งวันนี้คงจะเย็นสบายเลยนะคะเพื่อนๆแต่ก็ยังตกแรงนะคะตกประมาณนี้นะคะเจ้าของบ้านเขาก็จะอยู่ด้านหลังปลูกเป็นหลังบ้านที่มองเห็นหลังคานะคะเพื่อนๆอากาศดีดี ลมก็เย็น ฝั่งนู้นก็จะเป็น คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะเอาความ เย็นมาฝากเพื่อนๆต้นไม้เขียวชอุ่มมาฝากบรรยากาศเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ธรรมดานะคะช่วงนี้ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชม โรงงานที่หนามแดงนะคะมองเห็นมาฝั่งนี้เลยค่ะ แต่ก็ไปไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นคลองนะคะเพื่อนๆจะมองเห็น ธรรมดานะคะช่วงนี้ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้บ้านคิมก็มีฝนตกอากาศเย็นๆนะคะทุกคน ก็เอาบรรยากาศ คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะเอาความ เย็นมาฝากเพื่อนๆต้นไม้เขียวชอุ่มมาฝากบรรยากาศ ธรรมดานะคะช่วงนี้ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วก็ ใบใหญ่ๆก็เป็น ต้นมะเหมี่ยวค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ ใบใหญ่ๆก็เป็น ต้นมะเหมี่ยวค่ะเพื่อนๆ ที่เปิดประการมองเห็นให้ครีมขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมเยือนทักทายส่งกำลังแรงใจครีม อันนี้ก็อยู่หลังห้องเช่าบ้านเราอากาศก็ดีดีนะคะวันนี้ อันนี้ก็อยู่หลังห้องเช่าบ้านเราอากาศก็ดีดีนะคะวันนี้ เลยค่ะเพื่อนๆ เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ธรรมดานะคะช่วงนี้ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชม เพื่อน ฝนตกเย็นๆตอนนี้เย็นสบายเลยค่ะ เพื่อนๆ ฝนตกเย็นๆตอนนี้เย็นสบายเลยค่ะ แล้วก็ ใบใหญ่ๆก็เป็นต้นมะเหมี่ยวค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็อากาศดีดีลมเย็นๆนะคะ ฝนปล่อยๆแบบนี้เย็นสบายเลยค่ะเพื่อนๆ ตกแรงมากก็ไม่ดีนะคะ ตกปล่อยๆแบบนี้อากาศกำลังดีเย็นสบายเลยค่ะ บ้าน ตกแรงมากก็ไม่ดีนะคะ ตกปล่อยๆแบบนี้อากาศกำลังดีเย็นสบายเลยค่ะ บ้าน คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะเอาความ เย็นมาฝากเพื่อนๆต้นไม้เขียวชอุ่มมาฝากบรรยากาศอันนี้ก็อากาศดีดีลมเย็นๆนะคะ ฝนปล่อยๆแบบนี้เย็นสบายเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็อยู่หลังห้องเช่าบ้านเราอากาศก็ดีดีนะคะมื้อนี้ ช่วงนี้ก็ จะแดงเป็นแถบๆนะคะแดงทั้งช่องแล้วเพื่อนๆ ฝนตกเย็นๆตอนนี้เย็นสบายเลยค่ะ อากาศดีๆต้นไม้ เขียวงามมาฝากเพื่อนๆจ้า อันนี้ก็อยู่หลังห้องเช่าครีมนะคะ ตกแรงมากก็ไม่ดีนะคะ ตกปล่อยๆแบบนี้อากาศกำลังดีเย็นสบายเลยค่ะ บ้านกันแล้วก็เวลาทางนู้นเขาทำงาน เป็นโรงแปลงโรงเหล็กอย่างเงี้ยเวลาเขาทำงานก็จะมีเสียงมาถึงฝั่งนี้นะคะก็ได้ยินเสียงแบบชัดเจนต้นกำลังโตเลยนะคะอยู่หลังบ้าน อันนี้อยู่หลังห้องเช่าครีมค่ะ เลยค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะเอาความ เย็นมาฝากเพื่อนๆต้นไม้เขียวชอุ่มมาฝากบรรยากาศโรงงานที่หนามแดงนะคะมองเห็นมาฝั่งนี้เลยค่ะ แต่ก็ไปไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นคลองนะคะเพื่อนๆจะมองเห็น อันนี้ก็อยู่หลังห้องเช่าบ้านเราอากาศก็ดีดีนะคะมื้อนี้ แล้วก็ ใบใหญ่ๆก็เป็นต้นมะเหมี่ยวค่ะเพื่อนๆ หลังเจ้าของหลัง บ้านเจ้าของตึก ตึกตึกห้องเช่าทีมก็จะอยู่ข้างหน้าเหมือนกันแล้วก็เวลาทางนู้นเขาทำงาน เป็นโรงแปลงโรงเหล็กอย่างเงี้ยเวลาเขาทำงานก็จะมีเสียงมาถึงฝั่งนี้นะคะก็จะได้ยินเสียงแบบชัดเจนเพื่อนๆ ฝนตกเย็นๆตอนนี้เย็นสบายเลยค่ะ ที่เปิดประการมองเห็นให้ครีมขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมเยือนทักทายส่งกำลังแรงใจครีม อันนี้ก็อยู่หลังห้องเช่าบ้านเราอากาศก็ดีดีนะคะมื้อนี้ โรงงานที่หนามแดงนะคะมองเห็นมาฝั่งนี้เลยค่ะ แต่ก็ไปไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นคลองนะคะเพื่อนๆจะมองเห็นโรงงานที่หนามแดงนะคะมองเห็นมาฝั่งนี้เลยค่ะ แต่ก็ไปไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นคลองนะคะเพื่อนๆจะมองเห็นเพื่อนๆ ฝนตกเย็นๆตอนนี้เย็นสบายเลยค่ะ หลังเจ้าของหลัง บ้านเจ้าของตึก ตึกตึกห้องเช่าทีมก็จะอยู่ข้างหน้า ช่วงนี้ก็ จะแดงเป็นแถบๆนะคะแดงทั้งช่องแล้วค่ะ แล้วก็ ใบใหญ่ๆก็เป็น ต้นมะเหมี่ยวค่ะเพื่อนๆ ดีๆต้นไม้เขียวงามมาฝากเพื่อนๆจ้า อันนี้ก็อยู่หลังห้องเช่าครีมนะคะเลยค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะเอาความ เย็นมาฝากเพื่อนๆต้นไม้เขียวชอุ่มมาฝากบรรยากาศ คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะเอาความ เย็นมาฝากเพื่อนๆต้นไม้เขียวชอุ่มมาฝากบรรยากาศเพื่อนๆ ฝนตกเย็นๆตอนนี้เย็นสบายเลยค่ะ คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะเอาความ เย็นมาฝากเพื่อนๆต้นไม้เขียวชอุ่มมาฝากบรรยากาศดีๆต้นไม้ เขียวงามมาฝากเพื่อนๆจ้า อันนี้ก็อยู่หลังห้องเช่าครีมนะคะ คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะเอาความ เย็นมาฝากเพื่อนๆต้นไม้เขียวชอุ่มมาฝากบรรยากาศดีๆขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนะคะกดไลค์กดคอมเมนต์กดหัวใจ รับชมโฆษณา ขอบคุณคุณ เอ ไอ ตกแรงมากก็ไม่ดีนะคะ ตกปล่อยๆแบบนี้อากาศกำลังดีเย็นสบายเลยค่ะ บ้าน ช่วงนี้ก็ จะแดงเป็นแถบๆนะคะแดงทั้งช่องแล้วเพื่อนๆ ฝนตกเย็นๆตอนนี้เย็นสบายเลยค่ะ อันนี้ก็อยู่หลังห้องเช่าบ้านเราอากาศก็ดีดีนะคะมื้อนี้ อันนี้ก็อากาศดีดีลมเย็นๆนะคะ ฝนปล่อยๆแบบนี้เย็นสบายเลยค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะ เอาความเย็นมาฝากเพื่อนๆ ต้นไม้เขียวชอุ่มมาฝากบรรยากาศตกแรงมากก็ไม่ดีนะคะ ตกปล่อยๆแบบนี้อากาศกำลังดีเย็นสบายเลยค่ะ บ้านดีๆ ต้นไม้เขียวงามมาฝากเพื่อนๆจ้า อันนี้ก็อยู่หลังห้องเช่าครีมนะคะ ดีๆ ต้นไม้